ขอคลิปนี้หน่อยครับ คลิปเอ่อเด็กนักเรียน ที่
ที่แบกเป้หนักๆนะ
สะพายแบกเป้กระเป๋าอะ เออขอคลิปนี้มาหน่อยนะนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเห็นอยู่เมื่อวานนี้นะคะน่าเอ็นดูเชียว
ยักแย่ยักยันยักแย่ยักยันแล้วก็มีคนเห็นนะครับเขาก็จอดรถก็เขาเห็นนะนะเห็นเด็กกำลังยักแย่ยักยันอยู่เนี่ยนะ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ อ่า
โอ้ยกระเป๋านักเรียนอะไรมันจะหนักขนาดนี้นะ
อืม
นะครับยักแย่ยักยันอยู่เนี่ยนะ <laughs> ผุดลุกผุดนั่งผุดลุกผุดนั่งยกไม่ได้ที
ค่ะ
ส่วนในคนที่ลุ้นอยู่ในรถเนี่ยนะทนดูไม่ได้ก็เลยลงจากรถไปแล้วก็ไปช่วยหิ้ว
ไปช่วย ค่ะ
นะครับแล้วก็พอหิ้วยกขึ้นหลังได้ก็เด็กก็ไปต่อ
อืม
นะครับซึ่งคนที่พบเห็นแล้วก็โพสต์คลิปนี้ทาง TikTok เนี่ยคือคนที่ไปเจอเด็กเนี่ยก็โอ้ยกับระบบการศึกษาไทยมันทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ
คนที่คอมเมนต์ก็คอมเมนต์หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ
พอคนเห็นภาพนี้ปั๊บก็ซัดระบบการศึกษากันใหญ่เลย
<laughs> เออ
อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีนะครับ เรื่องนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยผมเอามาเป็นอนุสตินะ ให้รู้ว่าก่อนที่คุณจะรู้ข้อเท็จจริงก่อนที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์หรือเขียนหรือโพสต์หรือแชร์คำพูดของคุณต่อไปจากความรู้สึกเนี่ย ให้คุณรู้ข้อเท็จจริงเสียก่อนว่าในกระเป๋าเด็กนั้นไม่ใช่หนังสือ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะไปด่าครูนักเรียนหรือกระทรวงศึกษาธิการว่าทำไมมันแย่อย่างนี้
อืม
ไอ้เด็กตัวกระเปียกเดียวเนี่ยทำไมจะต้องมาแบกหนังสือเรียนหนักขนาดนี้
หนักขนาดที่แบบว่าหงายหลังอย่างเงี้ยนะคะ
เออนะครับให้รู้เลยครับว่า ให้มีสตินี้นะครับว่าไอ้นี่เอามาเป็นอนุสตินะครับให้รู้ว่าในกระเป๋าเด็กนั้นเป็นนม
ใช่ค่ะนมโรงเรียน
นะ เออนมโรงเรียน
หนึ่งไม่ใช่หนึ่งกล่องนะคุณผู้ชมหนึ่งลัง
ใช
หนึ่งลังโอ้ยลูกลูกแบกเข้ามาได้ยังไงนี่
่ อืม
งงมาก
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยให้มีสตินะต่อไปนี้ว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่ท่านคิดเสมอไปนะ
ใช่
โอ้ยนี่ไปด่าระบบการศึกษาเสียเสียหายหายสุดท้ายกลายเป็นนมแล้วไงทีเนี่ยที่ที่วิจารณ์ไปแล้ว
นะคะ และ และทีนี้คือ คือเด็กเนี่ยไปแบกนมได้ยังไงมีคนถามต่อก็คือประมาณว่าคุณครูเนี่ยให้เอานมกลับบ้าน
เด็กไม่ได้เรียนหนังสือไงตอนนี้เพราะว่าเขาต้อง
ใช่ค่ะ มันก็เลยมีนมสต็อกเอาไว้ที่โรงเรียนแล้วให้เด็กเนี่ยทุกคนเอากลับบ้านไปได้เลยก็เลยตั้งเอาไว้ที่โถงอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ ครับ
เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเอากลับบ้านแต่ว่าเด็กไม่รู้ไงก็ต้องการที่แบบเอากลับบ้านแล้วก็นึกคิดว่าตัวเองแบกไหว
อืม
ก็เลยเอากล่องเนี่ยลังทั้งลังเนี่ยใส่ลงไปในกระเป๋าเป้
ครับ
แล้วก็แบก
พากลับพอจริงๆแม่เนี่ยมารับสวนทางกับเด็กเด็กกลับบ้านแล้วแม่มารับ
ใช่ ค่ะ
ปรากฏว่าเด็กไปแล้ว
เป็นเด็กชาวสตูลนะคะ
เออที่สตูลเหตุการณ์นี้นะเป็นอนุสตินะว่าสิ่งที่เราเห็นในโลกออนไลน์ที่เขาแชร์แชร์กันไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้และไอ้ความคิดที่เราคิดเป็นลบเนี่ยเราวิจารณ์ระบบการศึกษาว่าแย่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 เอาอะไรใส่กระเป๋าเด็กหนักขนาดนี้ผลสุดท้ายพอความจริงปรากฏปั๊บเป็นไงครับคนที่วิจารณ์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ไม่รู้จะ
ต่อไปนี้ยั้งไว้นิดหนึ่งนะให้ความจริงมันปรากฏซะก่อนเนาะ
เข้าจะเข้ามาแก้ไขได้ไหม ค่ะ
ไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นคนว่าวิจารณ์ทุกเรื่องโดยที่เรายังไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ